ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ก็จะพาไปชม จุดล้างรถ นะครับผม ฝนก็จะตกแล้วครับผม เป็นจุดบริการล้างรถนะครับ ของ ชุมชน วัดห้วยปลากั้งนะครับ ตั้งอยู่จังหวัดเชียงราย เดี๋ยวพอดีขี่ผ่านมาด้านนี้ครับ เดี๋ยวไปชม จุดล้างรถด้วยกันครับ ค่าบริการ ห้าสิบบาทนะครับผม ล้างภายนอกครับทุกไซส์นะครับผม ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับ มาถึงจุดบริการล้างรถแล้วครับ นี่ฝั่งซ้ายมือนะครับ มีที่ที่มีรถเข้าไปนะครับ ครับไปเบิ้งกันครับพี่น้อง ราคาประหยัดครับฝนตกเราก็มาล้างครับ ไปไปดูกันครับ นี่ก็มีที่จ่ายตังค์นะครับสักครู่นะครับ ครับ จ่ายเงินเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับมีสองช่องด้วยครับ ขับรถเข้าไปเลยครับ มีบางทีเพิ่นล้างอยู่ครับ ใช้ปืนฉีดน้ำนะครับ ความดันสูงครับนี่ล้าง พนักงานก็หลายครับพี่น้องเป็นพนักงานในพื้นที่ ของเพิ่นนะครับ นี่เป็นโครงการ ล้างรถเพื่อการกุศลนะครับบริจาคขั้นต่ำห้าสิบบาทนะครับ โครงการคืนคนดีสู่สังคมนะครับ ตั้งอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับพี่น้องนี่ครับเป็น โครงการ น่าจะเป็นโครงการของพระอาจารย์ เพิ่นก็มี ขั้นตอนนะครับ รับเงินนะครับจุดล่าง นะครับ ฉีดน้ำนะครับ ใช้บริการหลายพี่น้องครับต่อมือครับ นี่ก็ทายพี่น้องเพิ่นครับนี่ ขั้นข้างหน้านี่พอเพิ่นล้างเสร็จเพิ่นก็ขัดครับ ลงโฟมลงหยังครับ จับเวลาไปได้ก่อนนะพี่น้องว่าเป็นกี่นาทีครับผม ในการล้าง ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าฝนครับพี่น้อง ล้างรถไปเดี๋ยวสงสัยฝนก็ตกอีกแล้วครับแต่มันบ่ล้างมันก็นี่โพดครับ อันนี้เพิ่นก็ใส่โฟมครับ ขยับไปด้านหน้าแล้วครับผม รับชมนำกันนะครับ ผม บ่ได้มีวิดีโอหยังมาให้พี่น้องเบิ่งครับก็มาเบิ่งกิจกรรมดีๆของเพิ่น อันนี้เพิ่นก็ขัดให้นะครับรอบคัน ทำความสะอาด อันนี้เพิ่นล้างเฉพาะภายนอกนะครับ นี่ถึงขั้นตอน ขัดนะครับ รอบคันรถ ขัดล้อ ขัดหยังครับ เหมาะสำหรับ คนที่ เร่งรีบนะครับล้างด่วนครับผม ก็ราคาห้าสิบบาทก็ตามสภาพครับก็ก็ บางครั้งอาจจะ สะอาดกว่าเราล้างเอง หรือว่า จั่งใดนะครับผม บ่เห็นทางนะครับนี่ มาหม้องนี้ก็หม้อง ฉีดน้ำล้างออกนะครับ ล้างน้ำออกแล้วครับผม น่าจะอยู่ประมาณสอง อายุประมาณสามนาที แต่บางทีเราก็ได้รถใหม่เอี่ยมแล้วครับทำความสะอาดจักหน่อยครับ เริ่มล้างครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ขั้นตอนการขัดรถครับ ก็เป็นรถแรงงาน นี่ก็เป็นผู้หญิงครับ สาวๆในชุมชน อันนี้เพิ่นก็คือขั้นตอนขัดแห้งครับขัดแห้งสะอาดนะครับผม อ่าถูไปครับพี่น้อง มื้อหนึ่งก็ น่าจะหลายร้อยคันอยู่ครับ แต่ช่วงหน้าฝนนี่ก็ บ่ค่อยมีลูกค้าเท่าใดบางบางครั้งก็ต้องรอแถวยาวเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปครับพี่น้องนี่เพิ่นท่าทา ยางทาล้อครับ ลงแว็กล้อให้ครับผมจอดว่าซั่นเอาจอดท่าครับ ถู ถูล้อหน้าล้อหลังครับผม ไปครับเรียบร้อยบัดนี้เรา ทำงานต่อครับผม ครับก็สวัสดีครับก็ฝากกดไลค์กด ติดตามเป็นกำลังใจกันครับ ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยมีคลิปลงครับพี่น้องเดี๋ยว ถึงหน้าฝนออก ฤดูกาลหาใส่เบ็ดแล้วครับ เดี๋ยวทำคลิปลงให้เบิ่งครับผมครับสวัสดีครับ